รวยมากพาลูกนั่งชั้นประหยัดไปอเมริกา น้อย วงพรู รวยจริงหรือขี้งก เดินทาง 24 ชั่วโมงมีเหตุผลลึกซึ้งกว่านั้น ปกติเวลาที่คนมีชื่อเสียงไปไหน มักจะเลือกจ่ายเงินเพิ่มเพื่อความสะดวกสบาย โดยเฉพาะในไฟล์ยาวข้ามทวีปที่ความสบายต่างกันชัดเจน แต่ล่าสุด น้อย วงพรูได้เผยภาพขณะที่พาลูกชายและลูกสาว น้องฟินและน้องโรซี่ไปที่อเมริกา การเดินทางเกือบ 24 ชั่วโมง ขยับไปไหนไม่ได้ ได้แต่นั่งนั่งนอนนอนในท่านั่งที่ไม่สบาย แต่น้อยกลับเลือกที่จะพาลูกๆนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดแทน โดยที่น้อย วงพรูเผยว่า สาเหตุที่ตนพาลูกนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดนั้น เพราะตอนที่ตนโตมาพ่อแม่ก็สอนแบบนี้ ตนจะบินชั้นธุรกิจแค่เวลาเป็นตัวแทนบริษัท หรือต้องการสะสมแต้ม และที่สำคัญคือตนบอกลูกๆว่า เขาจะไม่มีทางได้นั่งสบายบนที่นั่งใหญ่โต จนกว่าเขาทั้งสองคนจะหางานและเงินได้ด้วยตัวเอง ทุกๆคนต้องพิสูจน์ตัวเองเสมอ ด้านแฟนคลับได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก บางคนก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้อยทำแบบนี้ แต่เคยเห็นน้อยในชั้นประหยัดตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วย รวมถึงบางคนยังบอกว่ามีครั้งหนึ่งเคยนั่งติดน้อยในชั้นประหยัดในเครื่องบินไปภูเก็ต ตอนแรกไม่รู้ เพราะตอนนั้นบินตอนเช้าแล้วหลับไปในทันที พอลงเครื่องเพื่อนมาบอกว่าที่นั่งข้างๆคือน้อย วงพรู จากนั้นก็เข้ามาติดตามน้อยเลย นอกจากนี้และมีบางคนบอกว่าไม่ว่าจะนั่งชั้นธุรกิจหรือชั้นประหยัดก็ไปถึงที่หมายเหมือนกัน ซึ่งน้อยก็ตอบกลับว่า ครับ ผมไม่จ่ายเงินเพิ่ม 100,000 บาท เพื่อให้ได้ที่นั่งที่ใหญ่ขึ้น นอกจากว่าผมจะเอาแต้มไปแลก